ก็ ไปอยู่ที่ตรงอทุกขมสุขค่ะ แล้วก็ ยังไม่เข้าอุเบกขาค่ะท่านอาจารย์ อาการทางจิต
อืมก็ถือว่ามันดี
จะเป็นเหมือน นั่งไปได้จน จะจะหมดชั่วโมงอะค่ะ ถึงจะแบบเริ่มเกิดความโล่งเบาอย่างเงี้ย แล้วก็ถึงได้กราบพระองค์
อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขากำลังเกิดขึ้นก็เป็นการรวมเนาะ เป็นสภาวะของจิตกำลังรวม กว่าเขาจะรวมได้ในเมื่อเสื่อมไปเนาะ กว่าจะรวมได้มันก็ต้องใช้เวลาแล้วก็ต้องใช้กำลังใช้ความเพียร แล้วก็ความถูกต้องความเห็นที่ถูกต้องเนาะ ถ้าความเห็นผิดมันก็จะเพียรผิดเมื่อเพียรผิดมันก็ทำผิด ทำผิดก็สเปะสปะ ไม่รู้ว่า สุขคืออะไรทุกข์คืออะไรอทุกขมสุขคืออะไร ใช่ไหมถ้าเรายังไม่เข้าใจสุขและปล่อยวางสุข เข้าใจกันแล้วอ๋อสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อเราไปยึดสุขมันจะเป็นโทษ มันไม่ได้ให้คุณกับเรานะ ใช่ไหมคุณที่มีก็คือทำให้เราชอบพอใจ แต่มันก็เป็นโทษกับเราอีกเมื่อมันดับไปเพราะเราไม่พอใจไม่ชอบ เพราะฉะนั้นความพอใจไม่พอใจยินดีไม่ยินดีชอบไม่ชอบคือ ทั้งโทมนัสและโสมนัสทั้งอภิชฌาและโทมนัส อยู่ด้วยกันหมดเลยตั้งแต่สุขเวทนาทุกขเวทนาอทุกขมสุข เห็นไหมพอสุดท้ายเขาก็จัดการเราหมดเลย มันไม่ใช่ว่าอยู่แค่ แค่สภาวะอทุกขมสุขเฉยๆหรือ ทุกข์เฉยๆหรือสุขเฉยๆเขาอยู่ทั้งระบบ นะครับอภิชฌาและโทมนัสอยู่ทั้งหมด เพื่ออะไรเพื่อสกัดกั้นไม่ให้เข้าอุเบกขา ใช่ไหมให้มีความเพลิน นะมีความเพลิน นะมีการให้เขาดำรงอยู่ให้เขาติดตึกอยู่ตรงเนี้ย เพื่อให้ติดใจในรูปเพราะฉะนั้นรูปจึงมาเป็นหลักเลย ในสภาวะของรูปสูตร นะครับก็จะมาเป็นหลัก กับเวทนาสูตรสัญญาสูตรเจตนาสูตร ผัสสะผัสสะสูตร นะ ขันธ์สูตร เจตสิกมันจะมีสภาวะทั้งหมด ที่พระองค์ทรงตรัสไว้ นะครับถ้าเราไม่เข้าใจเขาเนี่ย มันก็จะมาถล่มเราตลอดเวลานะครับเพราะนั้น ต้องสลัดคืน เมื่อเดินทางเข้าถึงอุเบกขาก็สลัดคืน ไม่ยึดไม่ติดในสภาวะที่เป็น สภาวะที่เกิดขึ้นในวิราคะธรรมการสลัดคืนก็ไม่มีอะไรหรอกทำความเข้าใจให้ดี รู้ว่าอ่าทุกอย่างเนี่ยมันไม่เที่ยง มันเป็นทุกข์ทั้งหมดแม้ตัวเรา แม้ครอบครัวเรา แม้คนใกล้ชิดเราแม้ธรรม ที่พระองค์ทรงแสดง ก็ไม่ยึดได้แล้วก็ต้องวางได้แล้วก็วาง แต่ก่อนที่จะวางเนี่ยก่อนที่จะสลัดเนี่ยมันต้องรู้ก่อน แม้กระทั่งขายของออนไลน์ ก็ต้องรู้ก่อนว่าจะขายอะไร จะขายกลุ่มไหน มุ่งเป้าไปที่กลุ่มไหน ถูกไหม แล้วขายแล้วระบบต่างๆจะวางระบบยังไง เห็นไหมมีขั้นตอนหนึ่งสองสี่ห้า การเดินมาก็เช่นกัน เมื่อเรารู้แล้วอ๋อทุกอย่าง มันไม่เที่ยง มันเป็นอนิจจังทุกขังตาอนิจจังว่ามันในโสสมัยแต่ต้องไปให้รู้จัก เขาว่าไม่เที่ยง ไปให้รู้จักเขาให้รู้จักทุกข์ ให้รู้จักสุขให้รู้จักทุกข์ว่าสุขมันเป็นอย่างนี้นะ มันมีคุณและมันก็มีโทษ ทุกข์ก็เหมือนกันทุกข์ก็มีคุณและมีโทษ ไม่ใช่ทุกข์ไม่มีคุณนะ ก็ในเมื่อทนทุกข์ได้ สู้กับทุกข์ได้ข้างในออกมาข้างนอกมันก็ ไม่รู้สึกเวลาเกิดอะไร ผัสสะ เต็มแรงปฏิฆสัญญาถล่ม ก็นิ่งเฉยใช่ไหม มีโทษอยู่ข้างในอะ ถ้าทนไม่ได้ แต่มีคุณทั้งอยู่ข้างนอกถ้าทนได้ ในสู่นอก สุขก็เช่นใดเหมือนกันมีคุณอยู่ข้างในสุขก็เช่นกัน มีโทษอยู่ข้างนอก ข้างในโอ้ยสุขชอบมีความพอใจแต่มีโทษอยู่ข้างนอกเลย มันจะเกิดอะไรความกำหนัด ใช่ไหมพอมีความกำหนัดปุ๊บมันจะต้องมีราคะโทสะโมหะเข้ามาทันที นะครับ มีคุณอยู่ข้างในแต่มีโทษอยู่ข้างนอก ทุกข์มีโทษอยู่ข้างใน มันปวดมันทรมานโอ้ไม่อยากได้มันเลยแต่มีคุณอยู่ข้างนอก นะครับอทุกขมสุข มีทั้งคุณและโทษอยู่ นะอยู่ข้างในและอยู่ข้างนอกเหมือนกัน เพราะอะไรเพราะมันมีทั้งอวิชชาและโทมนัสมีความยินดีความพอใจไม่พอใจชอบไม่ชอบยินดีไม่ยินดี ถ้าหลงตรงนี้สักอย่างเดียวไม่มีวิชา ไม่ได้วิชา วิชาก็เกิดได้ทั้งข้างในและข้างนอก ก็คือความรู้ความเข้าใจเหมือนกับเนี่ยกำลังอธิบาย
ข้าวเสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่ไหมให้ท่านฟัง
เออเสร็จแล้วก็ไปได้เลย
นะครับ เรามาอธิบายให้ท่านฟัง ท่านก็จะเข้าใจ นะเอามาจากไหนก็เอา สภาวะทั้งหมดมาจากข้างใน ที่ทำให้มีกำลังแข็งแรงและอดทนสู้กับเขา ไม่แยแสในทุกข์ และก็สุข ทุกข์กับสุขทั้งหมด ไม่แยแสไม่สนใจเมื่อไม่แยแสไม่สนใจเขาปล่อยทุกสิ่งทุกอย่าง ตรงนี้ก็จะไปได้ แต่ถ้าไปแยแสสนใจ ในทุกข์ในสุข อย่างกล้ากล้ากลัวอย่างยิกยักยิกยักอยู่ ก็ไม่สามารถ ที่จะเข้าทำตามระบบของได้ นะครับ แล้วก็ต้องปล่อย ปล่อยให้เขาเป็นอิสระ ไม่ยึดไม่ติดในสภาวะทั้งหมด แต่อย่างนี้ยังติดอยู่ก็ไปไม่ได้ นะครับทุกคนมาสุข นะครับเพราะมีทั้งสุขเวทนาทุกข์เวทนาทุกข์ ครับ เมื่อเข้าใจตรงนี้ ธรรมก็ย่อมไหลไปสู่ธรรม อุเบกขาก็เกิดขึ้น มาลงมาตาสัตว์สัตว์สัตว์เขาก็ดับเขาเอง ไม่ต้องไปจ้องดูไม่ต้องไปเฝ้าดู ไม่ต้องไปตามดูตามรู้ตามเห็น ไม่ต้องทำอะไรเลย ใช่ไหม ไม่แยแสไม่สนใจว่าอะไรจะเกิดขึ้น อะไรจะตั้งอยู่อะไรจะดับไปแล้วปล่อยก็ต้องสภาวะทั้งหลายแหละ ที่เป็น อทุกขมสุข ก็ไม่ต้องยึด เพราะนั้นไม่ยึดทั้งสุขทั้งทุกข์ทั้งอทุกขมสุข เมื่อไม่ยึดทั้งสุข ไม่ยึดทั้งทุกข์ไม่ยึดทั้งอทุกขมสุข อุเบกขาเขาก็บริสุทธิ์เขาเองนั่นแหละ นะครับเพราะนั้นในอุเบกขาเขาก็จะสลัดคืนธรรมได้ นะครับ ในเวลาธรรมก็จะเกิดขึ้น นะครับ เกิดตามสภาวะ ไม่ใช่ไปขอให้เกิด หรือไปอยากให้เกิด อยากก็ไม่ได้ขอก็ไม่ได้ นะครับเขาเกิดขึ้นโดยกำลัง แต่โดยกำลังของ ผู้ที่เดินมรรค นะครับ ไม่ได้เกิดเพราะความอยากไม่ได้เกิดเพราะการจ้องดู ไม่ได้เกิดเพราะการขอ อ้อนวอนใดๆทั้งสิ้น นะครับผู้เดินมรรค สามารถที่จะเกิดได้โดยอัตโนมัติเมื่อ มีความเห็นถูกต้อง ในอริยสัจสี่ในอริยมรรคมีองค์แปดนะครับถ้าความเห็นยังผิด ไม่มีทาง แล้วก็เพียรผิดก็ไม่มีทาง ต้องทั้งสองอย่างต้องรวมกันทั้งสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะเพราะอะไรเพราะเป็นองค์ปัญญา เป็นองค์ปัญญา ที่เกิดตามสภาวะ นะครับ เพราะฉะนั้นต้องปล่อยทุกสิ่งทุกอย่าง ห้ามยึดห้ามเกาะไปติดอะไรทั้งสิ้นไม่เอา ถ้ายังยึดอยู่ก็เสร็จ นะ ปล่อยได้หรือยังอ่ะท่าน
ก็ปล่อยนะคะเมื่อเมื่อวานก็ปล่อย แต่ว่า
ปล่อยแล้วเป็นยังไง
ยังยังยังไปอยู่ตรงอทุกขมสุข แสดงว่าไปตามจ้องดูเขาหรือหรือหรือไปอยากหรือไป
ก็รู้แล้วนี่ ก็ไปอยากดูเขาทำไมแล้ว
ปล่อยไปเลย
จะจ้องดูตามดูปล่อยเลยทิ้งเลยไม่สนใจไม่ต้องหวังในผล ที่จะได้ไม่ต้องหวังที่จะเกิด แต่ถ้ายังหวังให้ผลที่จะเกิด ขึ้นมาตามที่ต้องการอันนั้นมีตัวตนไหม
มีตัวตนค่ะ
ใช่เหตุที่เรียกว่าสัตว์ไหม
ใช่ค่ะ
เออแล้วสัตว์จะเป็นอริยะได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
เออก็รู้อยู่นี่เนาะ ถ้ายังยังยึดยังติดยังมีความเป็นตัวตนยังยึดอยู่ก็เป็นไปไม่ได้ นะครับเพราะนั้นต้องปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างไม่เอาอะไรเลย ไม่ว่าจะเป็นสุขเป็นทุกข์ทุกข์ก็มาสุขอุเบกขาอะไรทุกอย่างทุกอย่างในการไปจ้องดูเฝ้าดูตามรู้ตามเห็น ลมจะดับหรือยังดับแล้วจะเป็นยังไงติตึกวิตกวิจาร เป็นเหตุที่เรียกว่าสัตว์เหตุที่เรียกว่าสัตว์ไม่มีคำว่าบรรลุ ไม่มีความเป็นอริยะ เห็นไหมครับเข้าใจยัง
เข้าใจค่ะ ปกติก็คือบรรลุแล้วถึงถึงมาเล่าอาการทางจิตแล้วท่านอาจารย์ก็จะแทงให้แล้วก็ค่อยไป
อ่า นั้น
เขาเรียกกำหนดสมาธิเข้าไปดูอีกทีหนึ่งไม่ใช่ว่าไปรู้ไปเห็นไป ตอนนั้นใช่ไหมคะตอนที่บรรลุ
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราก็อย่าไปสร้างสัญญาไงถ้าไปสร้างสัญญาก็เสร็จ
อืม
ไปตอนนี้เรากำลังเดินทางเข้าไปเดินทางเข้าไปก็เดินทางให้ถูกต้อง โดย เหมือนกับทำงานแล้วเราไม่ต้องการได้รับอะไรเป็นจิตอาสา จิตอาสา ช่วยเหลือคนนั้นคนนี้ไม่อะไรทั้งสิ้นไม่หวังผลตอบแทน การเดินมรรคก็ต้องเหมือนกัน ไม่ต้องไปหวังผลตอบแทนใดๆทั้งสิ้น ถ้ายังคิดและคาดการอยู่มันก็มีตัวตนเมื่อมีตัวตนมันก็ เป็นเหตุที่เรียกว่าสัตว์
ค่ะก็การตั้ง
เหตุที่เรียกว่าสัตว์
การตั้งความเพียรกับการตั้งความอยากนี่มันแบบ
อาช ไม่เหมือนกัน
มัน
ตั้งความเพียรนี่คือเพียรด้วยสภาวะ ที่เป็น
ค่ะ
สภาวะที่มีกำลังของอินทรีย์ห้าพละห้า แต่ตั้งความอยากมันเป็นกิเลส
อืม
อยากรู้อยากเห็นอยากบรรลุ อยากได้ตามที่ครูบาอาจารย์สอนมา มาอยากมีทุกสิ่งอย่างอยากเป็นทุกสิ่งอย่าง เพื่อจะไปสอนคนนี้เพื่อจะมาให้คนนี้ให้มันอยาก มันเป็นเหยื่อ เหยื่อเข้ามาเหยื่อรับกิเลสที่กิเลสตั้งระบบไว้หมด นะนั้นเราจะ เป็นเหยื่อให้เขา ใช่ไหมถ้าไปเป็นเหยื่อให้เขาก็เสร็จ
อืม ค่ะ
เข้าใจไหมอย่างนี้
เข้าใจค่ะท่านอาจารย์
เราไปแก้ไขตรงนี้ แก้ไขตรงนี้ได้ก็บรรลุได้ แก้ไขยังไม่ได้ก็อยู่อย่างนี้แหละ เดินทางมาดีแล้ว นะวันนั้นก็แก้ไขให้ถูกต้อง
อืม
นะไม่ต้องไปตามรู้ตามเห็นตาม เฝ้าลม ไม่ต้องไปสนใจขึ้นเขาทำหน้าที่เขา ผู้เดินมรรคเป็นผู้ทำหน้าที่ นะผู้มีความเพียรก็ทำไป ไม่ต้องหวังทุกสิ่งทุกอย่าง ปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างร่างกายก็ไม่ของเราไม่ใช่ของเรา อนาคตก็ไม่ใช่ของเรา ปัจจุบันก็ไม่ใช่เรา อดีตที่ผ่านมาก็ปล่อยไม่ต้องไปยึดในขณะนั้นเราก็ทำเราไป มีคำถามเพิ่มเติมไหม
ไม่มีค่ะ น้อมกราบอนุโมทนาสาธุค่ะท่านอาจารย์
แล้วตอนนี้เข้าใจแล้วก็รู้สึกยังไงบ้าง
อืม ก็รู้ค่ะว่าที่ยังไปต่อไม่ได้ เพราะว่า ไปตามดูเขาหรือเปล่า แล้วก็ไป
ไม่ใช่หรือเปล่าไปตามดูเลย
ค่ะ ก็
ไม่มีหรือเปล่า
<laughs> ก็ไปดูเขา
ไปดูเขาเลยเออไม่ต้องดู เข้าใจยัง
เข้าใจค่ะ
เออไม่ต้องดูแล้วก็ไม่ต้องอยากไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องกลัวตำโลมินซี ไม่ต้องเชื่อตัณหาที่คอยกระซิบ เข้าใจยัง
เข้าใจค่ะ
เออนั่นแหละไปทำทำแล้วก็จะได้บรรลุ
<laughs> กลับ
ไม่ทำไม่ถูกก็อยู่อย่างนี้แหละ
ค่ะ น้อมกราบอนุโมทนาสาธุค่ะ
อ่าโอเคยังเข้าใจยัง
เข้าใจค่ะท่านอาจารย์
แต่ก็ไม่ต้องอยาก
ค่ะ อืม
เอาแล้วนะมีคำถามเพิ่มเติมไหม
ไม่มีค่ะ น้อมกราบอนุโมทนาสาธุค่ะท่านอาจารย์
อ่าสาธุทำให้ทั้งตลอดคืนตลอดวันเพื่อจะได้เป็นผู้ชำนาญในจิตทีเรา
อืม
ใจยัง
เข้าใจค่ะ
จะลูกน้อย
เข้าใจค่ะท่านอาจารย์
สาธุครับสวัสดีครับ
ค่ะ น้อมกราบอนุโมทนาสาธุค่ะ กราบสวัสดีค่ะท่านอาจารย์
สาธุครับสาธุ
สาธุค่ะ